นี่ก็คือด่านที่สี่ของกลุ่มเรานะคะ นั่นก็คือการเตรียมแปลง เพาะปลูกสำหรับการย้ายต้นกล้านั่นเองนะคะ เราจะทำแปลงด้วยการใช้วิธีไถกลบหน้าดินนะคะ แล้วก็ไถเปิดหน้าดินก่อน แล้วจึงไถพรวนย้อนกลับไปด้วยความเร็วของเครื่องนะคะ ทางอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ก็จะให้พวกเราได้ลองใช้เครื่องมือในการ ไถ กลบหน้าดินนะคะ อันนี้จะเป็นสปีดของตัวที่สองนะคะ หลังจากที่เราเปิดหน้าดินมาแล้ว เราก็จะใช้ความเร็วที่ถี่ขึ้นเร็วขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดินร่วนซุยมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อดีของการไถกลบหน้าดินก็จะทำให้เราได้ ดินที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ จากดินที่แข็งนะคะ รวมถึงจะเอาเศษหญ้าอะไรออกไปด้วยนะคะ ค่ะ และหลังจากที่ทำการไถกลบหน้าดินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใช้เครื่องมือจอบและคราดนะคะ ทำการปรับปรุงแปลงให้มันมีระดับความสูงขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้ดินที่มันยังเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่นะคะ ละเอียดลงด้วยการใช้จอบค่อยๆสับ
ยังยังไม่ได้ลงใช่ไหม
รวมถึงใช้คราดนะคะ ในการเกลี่ยหน้าดินเพื่อให้มันเรียบขึ้น
ได้ไหมวะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนด่า
แล้วก็จัดระเบียบแปลงผักของเราด้วยการนำพวกเศษฟางที่วางๆ
คนแบบทำไอ้นี่อยู่แล้วก็ไม่ต้อง test ดินเลยเขาจะเขาจะแบบ
ข้างๆขอบขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ฟางนะคะ
มั่นใจแล้ว
ฟางข้าวเนี่ยค่ะ คลุมหน้าแปลงให้ทั่วๆและหนาๆเลยนะคะ ให้กระจายกระจายไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำนะคะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ
เสื้อนะผมก็รู้แล้ว
อาจารย์ยังไง
เสื้อเสื้อเป็นเพียงแค่เสื้อค่ะการันตีอะไรไม่ได้ค่ะ เหมือนประมาณที่หน้าตาค่ะ
ยังยังไงนะพี่พี่พี่คำต้องลดยังไงอะคะถึงจะใช้คำว่า
อ่า
คือเรา
กดไปเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องไม่ต้องสาวไม่ต้องสาวเดี๋ยวค่อยๆลากไป
อ่าสมมุติเนี้ยน้ำจะลงเป็นจุดแต่แบบเนี้ยเรากระจายน้ำนิดนึง
อ่าหาน้ำใช่ค่ะ อ๋อแผ่น้ำด้วยการใช้นิ้วเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช้นิ้วบังคับ นะครับแล้วเขาจะรีดเหมือนเราเหมือนเราทาสีอะครับ
อ่า
อ่า
น้ำไม่ได้ไหลเป็นทางก้อนแต่กระจายน้ำออกไป
ใช่ครับ
แม้แต่ขั้นตอนของวิธีการรดน้ำนะคะ ทำยังไงถึงจะให้น้ำชุ่มลงไปถึงหน้าดินประมาณสองข้อนิ้วได้นะคะ
พี่เอา ไม่เอาเอาแถวในก็ได้ครับแต่ผมเอาแถวกลาง
และนี่คือกลุ่มที่เริ่มทยอยปลูกต้นกล้าแล้วนะคะ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เราแอบมาส่องของเขาค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาปลูกที่บ้านก็วางแผนให้ดีๆครับอย่าให้เวลามัน
เป็นกลุ่มที่ทำอยู่ข้างๆกันนั่นเองนะคะ กำลังย้ายต้นกล้าลงมาเพาะปลูก ในขณะที่กลุ่มของเรายังไม่ได้เริ่มเลยนะคะ
มา แหม
และนี่นะคะคือการย้ายต้นกล้าลงมาปลูกลงแปลงนะคะ เราก็จะต้องมีการตีเส้นนะคะ เพื่อจัดระเบียบของ ช่องตาไฟสำหรับ ให้ผักนะคะ ต้นกล้าของเราเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวนะคะ โดยการนะคะวางต้นกล้าก่อนที่จะลงหลุมเนี่ยให้ห่างกันอย่างน้อย ยี่สิบ เซนติเมตรทั้ง ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านอีกแถวหนึ่งที่ถัดไปแถวกลางช่องว่างไฟประมาณ สอง ยี่สิบ เซนนะคะ
ไม่มีไปไหนตรงเลยในกันนอกสลับกันหมดทุกทุกแถวเลย รุ่นรุ่นนี้ต้องจารึกไว้ อืม เป็นแนว แนวเบี้ยว
ขอยื่นชมนะคะ เขาบอกขอยื่นชมอาจารย์มองหน้าเลยอ่ะ อ๋อขอพักเหนื่อยก่อนค่ะอาจารย์
โอ้ไม่ว่างค่ะ โอ้ไม่ว่างค่ะ
ขอพักเหนื่อยก่อนค่ะ
เมื่อได้ระยะห่างของต้นกล้าแล้วนะคะ ที่เป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็จะทำการ เอาต้นกล้าลงไปในดินนะคะ ที่เราเจาะรูเจาะร่องไว้นะคะ แล้วก็ทำการกลบให้เรียบร้อยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำอีกเลยนะคะ ผ่านไปสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ได้ค่ะ เพราะฟางเราจะชุ่มน้ำอยู่แล้ว
ตรงกับเขาไหมคะ มันถี่เกินก็ขยับออกมันห่างเกินก็ขยับเข้านะคะ
ดูแนวนี้
สวยแหละ เรามั่นใจว่าเราสวย
ผมรู้ไม่เสร็จพรุ่งนี้เช้ามาซ่อมก็ได้